พี่น้อง โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะแม่นพาลูกๆดังจะแม่นพาลูกๆปังเนาะบ่แม่นปังแต่ในประเทศต่างประเทศก็สิไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วคอยไปไล่เบิ่งหลายผู้หลายคนสิได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตหลายหม่องหลายแก่เด้พี่น้องเอ๋ยเออน้องยูริน้องเจนนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่สิไปสิได้ไปเกาหลีเนี่ยสุดนี่นะอีกสุดหนึ่งเด้ออันเจนนี่ซีโฟกับก้องวายุสิได้ไปไต้หวัน อันนี้ข้าเจ้าติดต่อมาแต่แรกๆคุณสิได้ไปคอนเสิร์ตไต้หวันพี่น้องเอ๋ยเออตอนแรกเสียคู่ชิ้นจังไปนำวันที่สิบพฤศจิกาโอ้คู่ชิ้นจังติดงานบวชเจ้าของพอดีเนาะคันสิไปคอนเสิร์ตไต้หวันพร้อมกับโอ้ยก็สิหุ้มผ้าเหลืองเออเฮอไปนำตอนนั้น <laughs> โอ้ยคู่ชิ้นจังเลยบ่ได้ไปอือก็เลยมีกองวายุกับเจนนี่เด้อตั้งแต่โดนเติบแล้วโพดนี่นะบัดนี้ล่าสุดล่าสุดสิไปทัวร์ยุโรปไปทัวร์ยุโรปนี่ไปสามประเทศไปฟินแลนด์สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เยอรมันรอบนี้ไปสามคนพี่น้องเอ๋ยมีเจนนี่ซีโฟมีกองวายุมีบอดบิ๊กปาดได้ไปทัวร์ฮอดยุโรปเขามาอิสาคักแต่อีพ่ออีเมเขาเอ๋ยโอ้ยเนาะสะอ่อนให้ได้ไปทัวร์ยุโรปวะนี่แม่เหยบ่แม่นได้ไปเที่ยวซื่อๆได้ไปเล่นคอนเสิร์ตได้เงินได้คำพร้อมโอ้ยอิจฉาอิจฉาเห็นบ่ผู้ใดมาอยู่โตเกียวมิวสิกมีแต่ปังมีแต่สิดังไปนาเจนนี่ซีโฟได้ไรอยู่นี่เจนนี่ซีโฟได้ไปหลายกว่าหมู่เด้อเนี่ยไปตั้งแต่ก่อนหมู่เนี่ยไต้หวันก็สิได้ไปไต้หวันนี่ไปกับก้องวายุเจนนี่ไปบัดนี้อีหยังอีกอะเจนนี่ก็สิไปเกาหลีอีกโอ้ยคนน้อยๆคนน้อยๆคนนี้เซ็กซี่คนหยังมามักคักนักแน่แท้ผู้ใดสิได้ไปใดนี่มันขึ้นกับผู้จัดนี่น้องพี่น้องผู้จัดทั้งคอนเสิร์ตทั้งต่างประเทศว่าเขาสิระบุมาสิเอาผู้นั้นผู้นี้อือเขาเจ้าระบุมาเจนนี่นี่ได้ไปสู้มองสรุปแล้วขอยเบิ่งเจนนี่ได้ไปสู้มองเกาหลีก็ได้ไปกับน้องยูริกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไต้หวันก็ได้ไปกับก้องวายุโพดพ่อบักโม่บักแตงตัวน้อยๆผู้นี้มาเซ็กซี่มาดังคักแท้ <laughs> เออบัดนี้นี่สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ไปฟินแลนด์ก็ได้ไปเยอรมันก็ได้ไปโอ้ยน้อเหยสิบ่ได้ไปปุ๊บเอาผู้บ่าวฝรั่งมายามซะติเฮ้ยแต่ละบ่เอาดอกละบ่มักแนวนี้ <laughs> โอ้ยให้ตัวหงเฮียงเหลียงเหลี่ยมเด้ออีหล่าคำแพงเอ้ยเนาะอ่อนซ้อนเราได้ไปหลายกว่าหมู่เจนนี่ซีโฟอ่ะจังน้อยผู้ใหม่ๆก็สิได้ทยอยไปดอกพี่น้องเอ๋ยอือลางเทื่อเด็กน้อยก็สิรุ่นเด็กน้อยก็สิไปยากมายากเนาะรุ่นใหญ่เขาเจ้าก็สิทยอยไปแต่ละคนแต่ละคนดอกติมันขึ้นกับผู้จัดต่างประเทศพร้อมเขาว่าผู้จัดคอนเสิร์ตน่ะนะอือเขาเจ้าก็สิเรียกเอาศิลปินผู้นั้นผู้นี้ไป เรียกเอาผู้นั้นผู้นี้ไปจังสิขายบัตรได้เขาเจ้าก็สิคำนวณค่าใช้ค่าจ่ายเขาล่ะเนาะเพราะว่าค่าบัตรคอนเสิร์ตอยู่ต่างประเทศนี่แพงจังดีพี่น้องอือคันเอาไปแล้วเขาลุกทุนเขากันอืมเขากับบ่เป็นตาเอาไปเขาต้องเอาเรียกเอาคอนเสิร์ตที่ เอฟ ซี คิดว่าอืมสิมามาแน่นอนได้กำไรแน่นอนบ่ลุกทุนสินะอืมแต่ก็สิทยอยได้ไปดอกโตเกียวเฮาดังสุคนพี่น้องรอบนี้เจนนี่เหมาสามตัวเลยก็ยังว่าโพดโพบักโมบักแตงโอ้ยเนาะเฮ้ยปั่นแน่เด้อปั่นพ่อใหญ่อึ้งแน่เด้อ <laughs> โอ้ยให้เจ้าปังให้เจ้าดังไปนาเศร้าประสาชมซื่นผู้คนในอันแตกตื่นมาหุ่มมาหอมเด้ออีหลาเอ่ย <laughs> ไปลืมพญาว่าสิไหวพรมวนมวยมวนมวนกระไดจากเสียงอึ่งเล่าอีสานล้านช้างสวัสดีครับสวัสดีครับ